ดีค่ะเพื่อนเพื่อนทุกคนมือน,นีสาวอำนาจสิมว่ารีวิวของพึ่งไปไปสื่อของอยูลานค่ะกับพญายิ่งเข้าบ้างมือน,นีเป็นวันยุดอีสเตอร์ของทางยุโรปเนาะลยหลายคนค่ะอาจสิไดยหยุดมือน,นีก็ได้มีโอกาสไปย่างสื่อของกับสามีไปช่วงใบยนึงว่าสิวน่นมีคนไหล ค้นแบบหลายแขวะกันคีด์ออออือกันนะเนาะอันดับแรกอาหารที่ป,ทปสตปื้อนี่สำหรับหนึ่งอาทิตย์เพราะว่าอาทิตย์หนึ่งสิบปซื้อของหนึ่งครั้งทุกวันเสาร์แต่ว่าอาทิตย์นี้ไปวันศุกร์เพราะว่ายุดเด๋ยวท์พร้อมกันอันนี้ไขป่ปลา ไข่ปลาอันนี้รลอยสิบกับซียูโรเก่าสิบหาเซนเดี๋ยวสิขึ้นเป็นราคาไทยไว้เฮียอันนี้คือสลัดกุ้งซียูโรยี่สิบหกเซนอันนี้ ปลามุยกูโทดลอยสามสิบส่ลอยสากัมสองยูโรสีสิบเซนราคาผิกหวานสวีตชิลีลสี่ยูโรเก้าสิบเซนหนึ่งขีดหนึ่ร้อยกัมแล้วก็อันนี้คือ กุ้งกุ้งสลัดลอย14กับ3ยูโรเก8เซน3ยูโรเา8เซนแล้วก็นมสีสีกองนมสีกลองแล้กะ รีมสดสอดอาหารปรุงอาหารซีกองแตงกวาแตงกวาดองเดี๋ยวสิขคืนราคาให้เบื้องได้พาะว่าจำราคาบ่ได้พี่น้องแล้วก็ซาดีนกระป๋องห้ากระป๋องกระป๋องละเก้าสิบเก้าเซน ริกไทยดำ reuse โตคือเป็นจังใดล่ะเป็นเข่าเพื่อสุขภาพกินแล้วไม่อ้วนไม่มีไขมันแล้วก็ครีมสำหรับใส่มัมมี่เทศกาลอีสเตอร์ของพ่อใหญ่ เพราะว่าส่วนตัวแล้วบบกินบบมัดแล้วก็หมูบดหมูบด400กรัง2แพ็ค2แพ็คแล้วก็หมูติดมันของสาวแน่เจริญเพราะว่าชอบกินมันแซบ่บ อันนี้ส si ี่ขีดสามสามสิบแปดกม c ลอยสามสิบแปดกม c ยูโรสามสิบหกสติแล้วก็หมูบดสองสติ แล้วก็ปูอัดปูอัดเพราะว่าพรุ่งนี้จะกินอาหารทะเลหัวหอมแดงครึ่งกิโลก็ถือว่าพอแพ่ขนมปังคนไงเริ่มมากิน แล้วก็ต้นหอมของฟินแลนด์ต้นหอมสดมะเขือเทศกิโลละหนึ่งยูโรแปดสิบเก้าเซน แล้วก็กล้วยอันนี้หนึ่งกิโลสองขีดหนึ่งยูโรสิบสามเซนแล้วก็ส้มส้มเขียวหวานหนึ่งกิโล แล้วก็ส้มส่มอีกบ้านเขาอื่นสมเชดเนาะอันนี้มันเจดลอยแปดสิบกับหนึ่งยูโรสามสิบเก้าเซนเกสซกุรปพิสตมกบวกมมกบวกนาหอน ถ้าเกิดเราเป็นบานเขาเนาะแต่บุหูว่าบานเขาอื่นมาเอียงมาสะกอดบัลลื้เอียงสองหน่วยนีหกร้อยห้าสิบกรัมหนึ่งยูโรเจ็ดสิบห้าเซนแอปเปิลเขียวหนึ่งกิโลโหกขีดตัวยูสองอยูโรสี่สิบหกเซน เจ็ดหนูหนอะไรนะเยอะายนเลยบอกโคลีอันนี้ประมาณแปดสิบห้าเซนแปดสิบห้าเซนน้ำสลัดน้ำสลัดเอ,อกระเทียม ไส้กรอกดำไส้กรอกดำพอไงมาก,กินแล้วก็โยเกิร์ตมะพร้าวแล้วก็ลูกพัมกับอันซับปะรรวมกันแล้วก็แอปเปิลบลูเบอรี่แอนด์แบล็คเบอรี่โยเกิร์ตนะคะ น้ำผล,ลไม้ก็จะมีน้ำส้มน้ำสุมน้ำส้มบางนัาร่วมกันแล้วก็แอปเปิ้ลแอปเปิลยังไม่หมดนะคะเหลืออีกหนึ่ง หนึ่งถูณแล้วก็แตงกวาลูกใหญ่สองลูกกระเทียมขาหัวหนึ่งยูโรเจ็ดสิบสามเซน กัหมูสไลด์พูดใหญ่ใส่เส้นวีดนี่มรืรอสบแล้วก็กระลำเป่นกระลำเนาะผักกาดขาวอันนี้2ยูโรยี่สิบเจซนสองยูโรย,ยี่สิบเจซนไข่หนึน่งแพ มะนาวมะนาวสองมื่ยสามสิบสองซินแล้วก็ขาไก่อันนี้เก๋าลอยหาสิมหากัำสามยูโรสิมหาซิม แล้วก็สุดท้ายมัมมี่มัมมี่ของพยย่อใหญ่เรากินเทศกาลอีสเตอร์ทุกปีแม่มมี่แม่มมีม่กุมปีแม่มมี่แล้วก็ว่าเสียงก็ ของรีวิวกับมีซัมมี่อะไรย่นะคะราคาของทั้งหมดรวมเก่ายูโรเอ้ยเก่าสิบหกยูโรสิบสองเซนแต่ว่าเอาขวดไปขายเอาขวดเอากระป๋องกับขวดกระป๋องเบียร์กับขว,วดไวน์ขวด เราไปขายได้็ดยูโรแปดสิบเซนก็เลยเดืใจเป็นเงินทั้งเบิรแปดสิบแปดยูโรสามสิบสองเซนแต่ราคาของทั้งหมดรวมเก้าสิบหกยูโรสิบสองเซนนะคะอันนี้ก็เป็นบินสำหรับหนึ่งอาทิตย์ก็บของกินของใส ทีอยู่กันสองคนเดี๋ยวฉันไม่ฮหบเบิงงว่ามันหลายจำได้อันนี้คือของกินทั้งหมดสำหรับหนึ่งอาทิตย์นะคะแต่ว่าก็มีบางอย่างที่แบบว่าเขากทยอยกิน ดุนดุนวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะฝากกดไลค์ like, กดแชร์กดติดตามให้ช่องสอับนนเจริญในฟิลแ c นชาแนลด้วยนะคะสวัสดีค่ะ